ในอนิเมะสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงซีซั่นสองตอนที่สามนะคะ จินชิเขาวางแผนที่จะเปิดโรงเรียนฝึกอ่านเขียนให้กับนางกำนัน ซึ่งเมาเมาเขาก็เห็นด้วย แล้วก็เมาเมายังเสนอแนะเพิ่มเติมว่าถ้าอยากให้ มีความสนใจอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ควรที่จะมีการแจกขนมด้วย ซึ่งในทางจิตวิทยาเขาถือว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจทางบวกนะคะทำให้ นางกำนันที่ตั้งใจที่จะมาเรียนเนี่ยก็จะยิ่งรู้สึกว่าอู้ตัวเองได้รับรางวัล ถ้ามาเรียนเนี่ยจะได้กินขนมด้วย ซึ่งขนมหวานนะเป็น สิ่งที่ โปรดปรานของนางกำนันแล้วก็เป็นสิ่งที่หายากดูหรูหราและฟุ่มเฟือยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มอมอบอกว่าถ้าจะให้รางวัล ที่เป็นขนมเนี่ยไม่ควรจะให้อย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่าเดี๋ยวนางกำนันจะชินแล้วรู้สึกว่า ออของรางวัลนี้มันเป็นของตาย ก็ควรจะให้แบบสุ่มด้วยสุ่มโดยที่ ไม่รู้ว่าจะให้วันไหน ถ้านางกำนันคนไหนที่เขาตั้งใจเรียนจริงๆเขาได้กินทุกครั้งนั่นแหละ ก็คือทุกครั้งที่สุ่มนะคะแต่นางกำนันคนไหนที่มาบ้างไม่มาบ้างอันเนี้ย ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้กินขนมน้อยกว่าคนที่มาเรียนอย่างสม่ำเสมอ เนี่ยแหละค่ะเป็นแรงจูงใจทางบวกแบบสุ่มของเมาเมาที่ใช้ได้ผลเลยทีเดียวค่ะ